สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิควิจิตรนะครับ วันนี้จะมาทำรายงานที่ 13 นะครับ
ดูดูตรงพื้นไหมถ้าเรากดแต่เรากดท่าใช่ไหมคือตรงพื้นปีกตรงโค้งอ่ะมันจะเป็นสีเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ตอนแรกนะครับ ขาเข้าครับเอาไลน์
เห็นพื้นไหมอ่านะ
เข้าที่ input ครับ
มันจะเป็นมันจะเป็นแบบ มันจะมันมันจะเป็นวง
ก็ neutral ครับ เข้าที่ input
ตอนเนี้ยเนี่ยนะมันไม่มีอะไรนะถ้าเรากด skill ติดอ่ะมันวงมันจะเป็นออกดำๆไป
ขาออก output
วงมันจะเข้มๆพอวงมันเข้มปุ๊บมึงก็กดยิงเลย
สองร้อยห้าสิบโวลต์
ใช่ แต่แต่ตัวมึงก็มี skill อย่างนั้นอะ เนี่ยก็แบบก็ทานนะแล้วก็ส่งอย่างเงี้ย
เอานี่จำกันนะครับ
กดเติมทันแล้วก็กด
ทำการจำนะครับ
ได้ แต่แต่แต่ไอ้รูดไอ้รูดถ้ามึงจะปั่นโค้งอ่ะมึงรูดมึงอย่าปล่อยนะปล่อยปุ๊บมันเป๊ะปั่นแล้วนะโอ้โหสไลด์ได้แน่แน่แน่ลองลองสไลด์ สไลด์มันดีขึ้นเยอะอะซีซั่นที่แล้วกูสไลด์ไม่เคยได้ โดนแต่ตามสไลด์ ไม่สู้ ได้กดดู
แล้วก็
เดี๋ยวดู
มา นี่นะครับ ไปที่
ตัวทานปรับค่าได้นะครับ
ไปที่อันนี้นะครับ
เอามาชื่อ
อเวเจอร์ครับ
สงสารคนมีตัวนั้น
ก็
โอ้
อันนี้
อันนี้ครับ ไปที่เอ้า
ตัวข้างทางปรับค่าได้
ไปที่ตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ
แต่มันโคตร smooth เลย
แล้วก็นี่ครับ
ใช่เออเห็นแล้วไปช็อตต่อ
บ่พูดได้อย่างดี
ได้
ชั้นสี่
ชั้นเฟ
เหมือนกันเป๊ะ
ไปที่ชั้นเฟียงนะครับ
เสียบไปนั้น
ลองลองเล่นเลยเดี๋ยวเล่นกับไอ้ตาเนี่ยไอ้ตาไม่กดเล่นด้วย
เลย
เอ้า
ทำการ ค่าจะได้ประมาณนี้นะครับนะฮะหนึ่งแอมป์รอบจะได้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ